ผมเองออกจากพรรคก้าวไกลมาแล้วนะครับ ในกระบวนการทราบว่า ยังไม่มีการตั้งกรรมการทางวินัย เกิดขึ้นมาเลยตั้งแต่ตอนนั้นถึงปัจจุบันนะครับ ตัวผมเองต้องเรียนครับว่าในเรื่องนี้เองเป็นประเด็นทางการเมือง ตัวผมไม่รู้ครับไม่ทราบจริงๆผมแค่ต้องการจะทำงานในจังหวัดให้มันเคลียร์ นะครับไม่ได้ทราบเลยว่าเขามีความสนิท กับใครหรือกรรมการบริหารท่านใด ที่ดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกอยู่ นะครับผมไม่รู้ว่าผมเหยียบเท้ากรรมการบริหารแรงขนาดไหนแต่ว่าเรื่องนี้มันจำเป็นต้องเคลียร์เพราะมันเป็นเรื่องทุจริต การทุจริตครับไม่ว่าในหน่วยงานไหนต่อให้เป็นผู้ช่วยนะครับมันควรมีการสอบสวนตรวจสอบอย่างเร่งด่วน แต่ทิ้งถึงช่วงเวลานี้ผ่านมาในระยะเวลาประมาณ4 เดือนแล้ว ไม่สามารถที่จะรอให้เป็นกระแสนะครับเราค่อยมาทำเราก็กำลังจะบอกว่าเรากำลังจะตั้งกรรมการวินัย เราไม่ได้ละเลยกับเรื่องของทุจริต ไม่ควรตอบแบบนั้นแล้วอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกสื่อมวลชนครับว่า เริ่มเห็นการปฏิเสธว่าผู้ช่วยท่านนี้ไม่ใช่ผู้ช่วยนะครับภาพหลักฐานผมไม่ได้ให้ดูนะครับว่ามีความสนิทสนมกับทางกรรมการบริหารท่านนั้นจริงเคยทำงานร่วมกันมาตั้งแต่อนาคตใหม่ นะครับ บัตรผู้ช่วยดูที่ห้องทะเบียนได้ นะครับผมไม่อยากให้ออกมาปฏิเสธแบบนั้นในกรณีที่ผมออกมาแถลงวันนี้มันเป็นเรื่องของ สิ่งที่ผมเจอแล้วผมพูดไม่ได้